สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ถังซวนเจ้าลัทธิบูชาไฟยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนผู้รั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของรายนามยอดเซียน ทว่าตอนนี้ตัวตนดังกล่าวกำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าต้วนหลิงเทียนราวกับผู้มีศรัทธากำลังเคารพบูชาเทพเจ้า หากมองให้ชัดจะพบว่า ทั่วร่างถังซวนยามนี้มันสั่นระริกปานเนื้อเต้นคล้ายคนกำลังพยายามเร่งเร้าพลังถึงขีดสุดหมายขัดขืนดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพลังอำนาจที่สะกดกักอนิจจาสุดท้ายก็เปล่าประโยชน์ พลังที่สะกดกักบังคับร่างมันเอาไว้ช่างยิ่งใหญ่สุดไพศาลปานห้วงมหันรนบ และตัวมันประหนึ่งเรือใบลำน้อยที่ลอยคออยู่ในห้วงสมุทรสุดไพศาลไม่รู้ชะตาว่าจะถูกห้วงสมุทรกลืนกินลงไปเมื่อใด นี่นี่มันอะไรกัน ตอนนี้เหล่ารองเจ้าลัทธิทั้งชนชั้นผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟทั้งสี่ก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งและได้แลเห็นภาพถังซวนกำลังคุกเข่าให้ต้วนหลิงเทียนชัดถนัดตา ฉากเรื่องราวแลดูสงบเงียบงันหากแต่สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้ลูกในตาพวกมันไม่น้อย นั่นท่านเจ้าลัทธิกำลังทำอันใดอยู่กัน ไฉนท่านเจ้าลัทธิถึงไปคุกเข่าให้ต้วนหลิงเทียนแบบนั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหล่าอาวุโสทั้งหลายของลัทธิบูชาไฟตกใจไม่น้อยเมื่อแลเห็นภาพดังกล่าว ถังซวนนั้นเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมันเป็นตัวตนสูงสุดในลัทธิบูชาไฟยิ่งใหญ่เสมือนเทพเจ้าในสายตาของพวกมัน ทว่าตอนนี้เทพเจ้าที่ว่า กำลังคุกเข่าอย่างว่านอนสอนง่ายเยี่ยงสุนัข เรื่องพรรค์นี้จะไม่ให้พวกมันตกใจได้อย่างไรไหว ตอนนี้ภาพจำแห่งความยิ่งใหญ่เหนือผู้ใดประหนึ่งเทพเจ้าถังซวนในสายตาของเหล่าคนลัทธิบูชาไฟได้แตกสลายพังทลายลงไม่มีชิ้นดี ท่านเจ้าลัทธิ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟได้แต่มองเรียกถังซวนที่กำลังคุกเข่าให้ต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ฉากเรื่องราวเบื้องหน้าย่อมทำให้พวกมันตกใจไม่น้อยไปกว่าศิษย์และอาวุโสลัทธิบูชาไฟโดยรอบเลย ต้องทราบว่านั่นคือเจ้าลัทธิของพวกมันนะ เป็นยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยน ตัวตนที่รั้งอยู่ในอันดับสี่ของรายนามยอดเซียน ขวับขวับขวับ ไม่นานสายตาของเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟก็หันขวับไปจับจ้องยังร่างชายชราปริศนาที่ไม่ทราบกลับไปหยุดลอยอยู่เบื้องหลังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายชราปริศนาผู้นี้เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจนักเมื่อครู่ในชั่วพริบตาคนก็คล้ายไปผุดโผล่เบื้องหน้าเจ้าลัทธิของพวกมันปานภูตผี ตั้งแต่วินาทีนั้นพวกมันก็ตระหนักได้ทันทีว่า พลังฝีมือของชายชราผู้นี้สูงส่งกว่าพวกมันหลายขุม เจ้าหาญกล้าใช้สายตาเช่นนั้นมองนายท่านของข้างั้นเหรอ หาที่ตาย ทันใดนั้นวาจาที่ชายชรากล่าวออกยามบรรลุถึงเบื้องหน้าเจ้าลัทธิของพวกมันก็ดังซ้ำขึ้นในหูกระทั่งเสียงสบถเยียบเย็นนั่นก็ตราตรึงในใจให้หวาดกลัวไม่หาย นายท่าน นายท่านที่มันกล่าวถึงหรือว่า ทันใดนั้นสายตาของเหล่าผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟทั้งสี่แต่ละคนก็หันไปจับจ้องยังร่างของต้วนหลิงเทียนลูกตายังหดเล็กลงจนแทบปิด ท่านเจ้าลัทธิที่กำลังคุกเข่าให้ผู้พิทักษ์หลิงเทียนอยู่เห็นชัดว่าไม่ได้ยินยอมพร้อมใจเป็นแน่มองจากร่างท่านเจ้าที่กำลังสถานบอกให้รู้ว่าท่านกำลังดิ้นรนขัดขืนสุดกำลัง เช่นนั้นกล่าวได้ว่ายามนี้ท่านเจ้าลัทธิกำลังถูกบีบคั้นให้คุกเข่าลงตรงหน้าผู้พิทักษ์หลิงเทียน นี่มันอะไรกันแน่ต่อให้เป็นตัวตนครึ่งเก้าเซียนอมตะก็ไม่น่าจะมีพลังอำนาจบีบคั้นท่านเจ้าได้เช่นนี้หรือไร หลังจากเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่หันมามองสบตาหารือกันผ่านพลังในใจพวกมันก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาพร้อมๆกัน ชายชราที่อยู่เบื้องหลังต้วนหลิงเทียน สมควรเป็นเซียนอมตะสเพน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเซียนอมตะเสพลที่มีพลังฝีมือเหนือกว่าครึ่งเก้าเซียนอมตะกล่าวได้ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นตัวตนขอบเขตเซียนเอมตะสพลสามทันกระทั่งอาจจะแข็งแกร่งกว่านั้น วิธีการพลิกฟ้าคว่ำดินอันใดที่ผู้พิทักษ์หลิงเทียนทำให้เซียนอมตะเสพลสามทันหรือกระทั่งเหนือกว่านั้นยินยอมเป็นข้ารับใช้ได้ทั้งทั้งที่เวลายังเพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่ปี เรื่องนี้เหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่คิดอย่างไรก็ไม่อาจเข้าใจได้เลย ด้วยมีพลังของเฉินอี้หรูสกัดเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนยามนี้กระทั่งโงหัวขึ้นมายังทำไม่ได้หลังจากดิ้นรนไปสักพักมันก็เริ่มบังเกิดความสิ้นหวังเช่นนั้นจึงไม่คิดจะขัดขืนพลังสะกดให้เหนื่อยแรงสืบไป ใต้เท้าใต้เท้าท่านที่แท้เป็นผู้ใดกันแน่ ถังซวนที่ก้มหัวอยู่พยายามเอ่ยถามออกมาอย่างยากลำบาก และฟังจากสิ่งที่มันพูดเห็นชัดว่ากำลังกล่าวถามเฉินอี้หรู อย่างไรก็ตามเฉินอี้หรูไม่แม้แต่จะแยแสคำถามของถังซวนแม้แต่น้อย สำหรับเฉินอี้หรูแล้ว ถังซวนที่เป็นเพียงเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากมดตัวกระจ้อยสักเพียงนิด มันจะบดบี้ให้แหลกลานตายตกเมื่อไหร่ก็ทำได้ง่ายดาย สำหรับตัวตนที่กระจ้อยร่อยเช่นนี้ไหนเลยมันต้องสนใจจะตอบคำถามอีกฝ่ายด้วย ในเมื่อมันอุตส่าห์ถามว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าก็ตอบมันไปเถอะ ทว่าทันใดนั้นเองเสียงแผ่วเบาหนึ่งพลันดังเข้าหูเฉินอี้หรูซึ่งทำให้เฉินอี้หรูสะดุ้งตกใจเบาๆก่อนที่จะเร่งหันไปมองร่างชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าทั้งกล่าวคำออกมาด้วยเคารพ ขอรับ นายท่าน เสียงแผ่วเบาที่ดังเข้าหูเฉินอี้หรูย่อมมาจากต้วนหลิงเทียนเอง ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็เหลือบมองถังซวนที่กำลังคุกเข่าเบื้องหน้าด้วยสายตาเฉยเมยไม่ยินดียินร้ายอะไร หากเป็นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วลองได้เห็นภาพถังซวนมาคุกเข่าก้มหัวขอขมาเขาแบบนี้ไม่พ้นต้องตกใจถึงขั้นอธิบายไม่ถูกแน่นอน เพราะถังซวนไม่ใช่แค่เป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟเท่านั้นยังเป็นยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยน ทว่าตอนนี้พอได้มาเห็นถังซวนคุกเมาเก้าเก้าต่อหน้าต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแม้แต่น้อย สาเหตุย่อมมาจากพลังฝีมือของเขาในตอนนี้มันแตกต่างจากเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วมากมายนัก ตอนนี้หากเขาคิดฆ่าถังซวน ก็ง่ายดายเหมือนเหยียบย่ำหนอนแมลง นายท่าน ชายชราผู้นั้นเรียกหาผู้พิทักษ์หลิงเทียนว่านายท่าน เสียงของเฉินอี้หรูแน่นอนว่าย่อมทำให้คนของลัทธิบูชาไฟทั้งหลายตกตะลึงกันยกใหญ่ มาตอนนี้พวกมันย่อมพอตระหนักกันได้แล้ว สาเหตุที่เจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ปานเทพเจ้าของพวกมันกำลังคุกเข่าก้มหัวให้ต้วนหลิงเทียนนั้นสมควรเกี่ยวข้องกับชายชราที่เรียกหาต้วนหลิงเทียนว่านายท่านอย่างแยกไม่ออก เพราะเมื่อครู่พวกมันก็ได้เห็นว่าอยู่ๆชายชราผู้นั้นก็ไปปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าลัทธิของพวกมันปานภูตผี และครู่ต่อมาก่อนที่พวกมันจะทันได้รู้สึกตัวหรือลาเห็นอะไรเจ้าลัทธิของพวกมันก็ไปคุกเข่าก้มหัวอยู่ตรงหน้าต้วนหลิงเทียนเสียแล้ว เห็นได้ชัดว่าเก้าในสิบสมควรเป็นเพราะถูกชายชราผู้นี้สยบ กล่าวอีกอย่างได้ว่า ความแข็งแกร่งของชายชราผู้นี้เหนือกว่าเจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมัน พาผู้พิทักษ์หลิงเทียนไปได้รับค่ารับใช้ที่มีพลังฝีมือร้ายกาจขนาดนี้มาจากที่ใดกัน ถึงขั้นสามารถบีบคั้นให้ท่านเจ้าตกอยู่ในสภาพแบบนั้นได้ ชายชราผู้นี้อย่างน้อยก็สมควรเป็นยอดฝีมือครึ่งเก้าเซียนตำตะใช่หรือไม่ ครึ่งเก้าเซียนตำตะได้ล่าตอนนี้มีตัวตนครึ่งเก้าเซียนอมตะด้วยหรือไฉนข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยและหากเป็นครึ่งเก้าเซียนอมตะจริงหรือว่าชายชราผู้นั้นจะเป็นเนี่ยหวูเทียนผู้ที่อยู่ในอันดับหนึ่งของรายนามยอดเซียน เจ้าหมายความว่าอะไรเจ้าจะบอกว่าชายชราคนนี้ก็คือเนี่ยหวูเทียนงั้นเหรอ นั่นเป็นไปไม่ได้ข้าเคยเห็นภาพเหมือนของเนี่ยหวูเทียนมาก่อนเว้นเสียแต่มันกำลังปลอมแปลงรูปโฉมอยู่หาไม่แล้วมิใช่เนี่ยหวูเทียนแน่นอน ในสายตาของเหล่าศิษย์และอาวุโสทั้งหลายของลัทธิบูชาไฟตัวตนขอบเขตครึ่งเก้าเซียนตำตะนั้นเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนดิน มีเพียงผู้อาวุโสบางคนรวมถึงผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟเท่านั้นที่ตระหนักได้ว่า พลังฝึกปรือของชายชราผู้นี้ไม่น่าจะเป็นแค่ครึ่งเก้าเซียนตำตะ ข้าเฉินอี้หรูหรือเฉินสามดาบ เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวมาเฉินอี้หรูไหนเลยจะกล้าขัดบัญชามันหันมองไปยังถังซวนที่กำลังคุกเข่าก้มหัวท่ามกลางความว่างเปล่าตรงหน้าต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมยทันที เฉินอี้หรู เฉินสามดาบ ทันทีที่เฉินอี้หรูกล่าวออกมาก็ทำให้สีหน้าแววตาของคนลัทธิบูชาไฟมากมายกลายเป็นว่างเปล่า เฉินอี้หรูหรือเฉินสามดาบเป็นผู้ใดกันไฉนข้ามิเคยได้ยินมาก่อนเลย ดูเหมือนว่าคนผู้นี้จะมิใช่เนี่ยหวูเทียนจริงๆสมควรเป็นยอดฝีมือครึ่งเก้าเซียนอมตะที่เร้นกายจากโลกล่า คงอธิบายได้แค่นี้หาไม่แล้วตัวตนที่ทรงพลังเช่นนี้จะผุดโผล่ออกมาจากที่ใดได้ หลังจากเหล่ากลุ่มคนของลัทธิบูชาไฟงงเป็นไก่ตาแตกไปพักหนึ่งพวกมันก็เริ่มสรุปที่มาของเฉินอี้หรูว่าสมควรเป็นยอดฝีมือที่เร้นกายจากโลกล่ากระทั่งยังบรรลุถึงครึ่งเก้าเซียนอมตะแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากเสียงของเฉินอี้หรูดังจบคำไปไม่ทันไร เฉินอี้หรูเฉินสามดาบ ลูกตาของถังซวนที่กำลังคุกเข่าก้มหน้าพลันหดหยีลงทันใดมันกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงยากลำบากตะ ใต้เท้าท่านคือเฉินอี้หรูที่อยู่ในอันดับสองของรายนามยอดเซียนเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน ในฐานะเจ้าลัทธิบูชาไฟถึงแม้ถังซวนจะไม่กล้ากล่าวว่ารู้ทุกสิ่งแต่เรื่องตัวตนในรายนามยอดเซียนย้อนหลังไปหลายพันปีก่อนมันยังพอรู้มาบ้าง มิผิด เฉินอี้หรูกล่าวตอบออกมาอย่างไร้แยแสด้วยน้ำเสียงเกียจคร้าน เฉินอี้หรูอันดับที่สองของรายนามยอดเซียนเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนเฉินสามดาบที่แท้เป็นคนผู้นั้น สวรรค์ช่วยเฉินสามดาบผู้นั้นมิได้ลงบันทึกว่าล้มเหลวในการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์จนตายตกไปตั้งแต่เมื่อสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์กว่าปีก่อนหรือไรแล้วไฉนถึงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้ นั่นสิ ล้มเหลวในการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์มิได้หมายความว่าต้องตายหรือไงแล้วไฉนมาอยู่ตัวเป็นๆตรงนี้ได้เล่า หรือว่ามันกำลังสวมรอยผู้อื่น เหล่าอาวุโสและศิษย์ของลัทธิบูชาไฟหลายคนก็มีอ่านบันทึกรายนามยอดเซียนย้อนหลังมาบ้าง พอมันได้รับทราบว่าชายชราผู้นี้คือเฉินอี้หรูพวกมันก็อดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกทั้งหวาดกลัว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหลายคนที่ไม่อยากจะเชื่อและคิดว่าชายชราผู้นี้กำลังสวมรอยเป็นเฉินอี้หรู หาไม่แล้วคนที่ล้มเหลวในการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ไปเมื่อ สี่พัน กว่าปีก่อนจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ล้มเหลวในการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์เมื่อ สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กว่าปีก่อนงั้นหรือชะเช่นนั้นมันคือเซียนอมตะสเพนสี่ทัน ตอนนี้เหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟได้แต่หันหน้ามองสบตากันด้วยความตื่นตระหนกถึงแม้ก่อนหน้าพวกมันจะมีเตรียมใจไว้บ้างแล้วแต่ตอนนี้ในสายตาของแต่ละคนล้วนสะท้อนความหวาดกลัวสยองขวัญให้เห็น เซียนอมตะสเพนสี่ทัน ชายชราคนนี้มีคาดกลับเป็นถึงเซียนอมตะสเพนสี่ทัน ขณะเดียวกันเหล่าอาวุโสมากประสบการณ์ที่ล่วงรู้การดำรงอยู่ของเซียนอมตะเสพลก็เริ่มส่งเสียงบอกกล่าวสหายอาวุโสและเริ่มแจ้งให้เหล่าลูกศิษย์เพื่อให้กล่าวบอกเรื่องราวต่อศิษย์คนอื่นๆทันที ทันใดนั้นประตูสู่โลกใหม่เสมือนเปิดอ้าออกตรงหน้าของเหล่าคนลัทธิบูชาไฟกลางฟ้า หลังจากได้ฟังเรื่องราวจากอาวุโสและศิษย์พี่ทั้งหลายพวกมันจึงได้รับทราบกันวันนี้ว่าที่แท้ตัวตนที่อยู่ณจุดสูงสุดของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าหาใช่ครึ่งเก้าเซียนตำตะไม่ เพราะในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ายังมีตัวตนที่เรียกว่าเซียนอมตะเสพลดำรงอยู่ และผู้ที่ยืนอยู่ณจุดสูงสุดของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอย่างแท้จริงก็คือตัวตนขอบเขตเซียนเอมตะสพล มันเป็นถึงเซียนอมตะสเพนสี่ทันตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าเซียนอมตะสเพนสามทันที่กล่าวกันว่ามีพลังก้าวข้ามครึ่งก้าวเซียนตำตะไปแล้วเช่นนั้นไฉนตัวตนร้ายกาจระดับมันถึงไปยอมรับต้วนหลิงเทียนเป็นนายได้ ตอนนี้ในใจทุกคนได้แต่บังเกิดคำถามดังกล่าวเพราะพวกมันไม่อาจเข้าใจได้จริงๆเซียนอมตะสเพนสี่ทันไม่ใช่ตัวตนที่สมควรหยิ่งทะนงมากศักดิ์ศรีหรือไร แล้วไฉนตอนนี้ถึงมายอมรับคนอื่นเป็นนายได้ ต้วนหลิงเทียนข้ายอมแพ้ ขณะเดียวกันด้านถังซวนที่คุกเข่าก้มหน้าอยู่กลางหาวแทบเท้าต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอิดโรยคล้ายสูญสิ้นเรี่ยวแรงทั้งมวล และหากไม่ใช่เพราะเฉินอี้หรูใช้พลังสะกดร่างมันเอาไว้ป่านนี้ร่างที่สิ้นแรงของมันไม่พ้นต้องร่วงตกฟ้าไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนข้ายอมแพ้ เสียงคำยอมจำนนของถังซวนเมื่อดังเข้าหูเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟก็ทำให้พวกมันบังเกิดความรู้สึกประหนึ่งกระต่ายขาหักสุนัขป่วย ต้องทราบด้วยว่านั่นคือเจ้าลัทธิบูชาไฟของพวกมัน หากทว่ายามนี้ในเหนือขวงพวกมันไม่เพียงแต่ถูกบีบคั้นให้คุกเข่าก้มหัวต่อหน้าต้วนหลิงเทียน ยังถึงกับเอ่ยปากยอมจำนนออกมา เรียกว่าเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟทั้งหลายเมื่อได้ยินน้ำเสียงอ่อนแอนี้ของถังซวนพวกมันย่อมรับทราบถึงความอับจนสิ้นหวังทั้งกับแค้นหากทว่ามีอาจทำอะไรได้ชัดเจน ทำให้พวกมันตระหนักดีว่าตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของถังซวนมันดิ่งลงเหวขนาดไหน เจ้ายอมแพ้แล้ว ได้ยินคำถังซวนต้วนหลิงเทียนเพียงกล่าวถามออกเสียงเย็นเบาๆในเมื่อยอมแพ้แล้ว เช่นนั้นก็ตายซะ กล่าวจบคำทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็ปะทุออกด้วยพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดอันน่าสะพรึงกลัวมวลพลังกู่ร้องประหนึ่งมังกรพิโรธ ด้วยพลังฝึกปรือในปัจจุบันของต้วนหลิงเทียนตอนนี้ที่บรรลุถึงครึ่งเก้าเซียนอมตะถึงแม้จะไม่ได้ใช้ปฐมเวทกลืนกินแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะฆ่าถังซวน วูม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  ฝ่ามือต้วนหลิงเทียนผนึกขบขบไปด้วยมวลพลังเซียนอมตะอันมหาศาลขุมหนึ่งคล้ายมังกรพิโรธถูกสะกดกักทันทีที่ปลดปล่อยให้มันได้รับอิสรภาพหลักก็มันย่อมปะทุพลังสังหารฆ่าถังซวนเพื่อล้างแค้นให้ผู้เฒ่าหัวทันที ช้าก่อน ในห้วงแห่งความเป็นตายถังซวนคล้ายตระหนักดีว่าวาระสุดท้ายของมันมาถึงแล้ว มันจึงเร่งกล่าวออกมาว่าต้วนหลิงเทียนเจ้ามิอาจฆ่าข้าได้หาไม่แล้วเจ้ามิมีวันรู้ชาติกำเนิดของธิดาเทพกระทั่งวิกฤตที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังความเป็นมาของธิดาเทพได้เลย หืม ได้ยินคำของถังซวนคิ้วต้วนหลิงเทียนขดย่นเป็นปมทันใดพลังอันมหาศาลปานมังกรพิโรธคำรามในมือก็ค่อยๆสิ้นสูญสภาวะ เขาย่อมรู้เป็นธรรมดาว่าธิดาเทพที่ถังซวนพูดออกมาเป็นใคร ปล่อยมัน ต้วนหลิงเทียนเอ่ยคำกับอากาศท่าเสียงเบา หากแต่ด้านเฉินอี้หรูที่ได้ยินคำนี้มันก็เร่งคลายพลังสะกดร่างถังซวนออกทันทีขณะเดียวกันยังไม่ลืมส่งเสียงผ่านพลังถึงหูถังซวนอย่าได้คิดเล่นลูกไม้ปาหี่อันใด หาไม่แล้วข้าจักให้เจ้าได้พบผ่านความทรมานยิ่งกว่าตาย ตอนนี้ถังซวนย่อมตระหนักได้แล้วว่าเฉินอี้หรูคือเซียนอมตะสะเพนสี่ทันเช่นนั้นหลังได้ยินคำขู่ของเฉินอี้หรูร่างมันถึงกับสถานไปด้วยความหวาดกลัวยากระงับ ตอนนี้มันหาได้มีความสุขที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนไม่ เพราะมันรู้ดีแก่ใจว่าด้วยมีเฉินอี้หรูอยู่ตรงนี้สักคนมันจะได้รับอิสระหรือไม่สถานการณ์ของมันก็ยังคงอีรอบเดิม คะครึ่งเก้าเซียนอมตะ อย่างไรก็ตามหลังถังซวนลุกขึ้นมาและมองไปยังต้วนหลิงเทียนสองตามันก็หดหยีลงด้วยความตื่นตระหนกคนอุทานกล่าวออกอย่างไม่อยากจะเชื่อเพราะมันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังทั่วกายต้วนหลิงเทียนชัดเจน แต่มันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนจริงๆอาศัยเวลาแค่ไม่กี่ปีชายหนุ่มชุดม่วงที่ไม่ต่างใดจากมดตัวน้อยตัวนิดในสายตามันเมื่อไม่กี่ปีก่อนจะสามารถข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จกลับกลายเป็นครึ่งก้าวเซียนตำตะไปเสียแล้ว และเรื่องแบบนี้ปะเป็นไปได้ยังไงกัน ถึงแม้จะยืนยันได้ชัดถนัดตาว่าต้วนหลิงเทียนบรรลุครึ่งก้าวเซียนตำตะแล้วแต่ถังซวนก็ไม่ยังอยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เพราะมันคิดว่านี่อยู่เหนือสามัญสำนึกเกินไป ในช่วงเวลาแค่สั้นๆไม่กี่ปีพลังฝึกปรือต้วนหลิงเทียนกลับทะลวงถึงครึ่งก้าวเซียนอมตะแล้วมันไม่อาจสรรหาตรรกะใดๆมาอธิบายเรื่องนี้ได้จริงๆ ครึ่งก้าวเซียนตำตะ ถ้าท่านเจ้าลัทธิว่าอะไรนะ ท่านบอกว่าต้วนหลิงเทียนเป็นครึ่งก้าวเซียนอมตะงั้นหรือนี่ข้าใช่ได้ยินผิดไปหรือไม่ บะบ้าไปแล้ว นี่ยังเพิ่งผ่านไปเท่าไหร่เชียวไฉนถึงกลับกลายเป็นครึ่งก้าวเซียนตำตะไปได้แล้วเล่า แล้วเจ้าคิดว่าเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วท่านเจ้าลัทธิยังมีกระใจล้อเล่นหรือไม่ หลังได้รับทราบว่าต้วนหลิงเทียนบรรลุถึงครึ่งก้าวเซียนอมตะจากเสียงอุทานของถังซวนเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟที่อยู่ณที่นี้ตั้งแต่ต่ำยันสูงล้วนอื้ออึงถึงขั้นไม่รู้เหนือรู้ใต้ อาศัยแค่ในเวลาไม่กี่ปีทว่าการวนกลับมาคราวนี้ต้วนหลิงเทียนกลับมีข้ารับใช้ขอบเขตเซียนอมตะเสเพลสี่ทันติดตามอยู่ข้างกายพวกมันก็จนด้วยคำพูดเพราะไม่อาจสรรหาคำใดมาอธิบายได้จริงๆมาตอนนี้ยังได้รับทราบว่าต้วนหลิงเทียนได้บรรลุถึงครึ่งก้าวเซียนตำตะแล้วใจของพวกมันก็ยิ่งสถานไปหนักหนาด้วยไม่เพียงแต่ข้ารับใช้ข้างกายต้วนหลิงเทียนจะร้ายกาจถึงขั้นสะเทือนฟ้ากระทั่งตัวต้วนหลิงเทียนเองยังร้ายกาจจนพวกมันผวา ครึ่งก้าวเซียนตำตะ นั่นคือตัวตนที่เคยดำรงอยู่ณจุดสูงสุดของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าในสายตาพวกมันตั้งแต่อดีตจนถึงเมื่อครู่ ถึงแม้พวกมันจะตระหนักได้ว่าครึ่งก้าวเซียนตำตะยังเป็นอะไรที่อ่อนแอกว่าเซียนอมตะเสพลสี่ทันอย่างเฉินอี้หรู แต่เฉินอี้หรูคือผู้ใดกันเล่า เฉินอี้หรูนั่นคือสุดยอดฝีมือในอดีตเมื่อห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีที่แล้วกระทั่งยังไร้กาจถึงขั้นติดอันดับที่สองในรายนามยอดเซียนกระทั่งล้มเหลวในการข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์จนกลับกลายเป็นเซียนอมตะสะเพนไปเมื่อสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีก่อน แต่ทว่าต้วนหลิงเทียนเล่าต้วนหลิงเทียนคืออัจฉริยะรุ่นเยาว์คนหนึ่งกระทั่งยังเป็นอัจฉริยะที่เพิ่งก้าวขึ้นมาจากภูมิภาคเบื้องล่างไม่ทันถึงสิบปีด้วยซ้ำที่สำคัญคือยังถือกำเนิดมาได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยปี หากแต่คนที่ยังเกิดมาไม่ถึงหนึ่งร้อยปีกลับข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์กลับกลายเป็นครึ่งก้าวเซียนตำตะได้สำเร็จ จะไม่ให้พวกมันตกใจได้อย่างไรไหว ครึ่งเก้าเซียนตำตะ ได้ยินเสียงอุทานของเหล่าลัทธิบูชาไฟเฉินอี้หรูอดไม่ได้ที่จะแค่นคำเสียงเย็นมุมปากยกยิ้มแสยะออกมาอย่างดูแคลน นายท่านของมัน ไหนเลยจะเอาไปเทียบกับครึ่งเก้าเซียนตำตัวไปได้ พลังรบของนายท่านมันผู้นี้ถึงขั้นเทียบได้กับเซียนอมตะเสพลหกทันกระทั่งตัวมันยังห่างไกลเกินจะสู้ พูดมา ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองถังซวนด้วยสายตาเยียบเย็นกล่าวสั่ง ตอนนี้ถังซวนเองก็ฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วยามมองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งนอกจากความยำเกรงแล้วยังมากล้นไปด้วยความอิจฉา ตอนแรกมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนเพียงถือดีว่ามีเซียนอมตะสะเพนสี่ทันอย่างเฉินอี้หรูเป็นข้ารับใช้เท่านั้นถึงได้หาญกล้าพยองต่อหน้ามัน แต่มันไม่อาจคิดกระทั่งหลับยังไม่เคยฝันถึงว่าในเวลาแค่ไม่กี่ปีพลังบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงทัดเทียมกระทั่งยังก้าวข้ามมันไปเรียบร้อยแล้ว ครึ่งเก้าเซียนตำตะนั้นเป็นตัวตนทรงพลังสุดที่มันจะปะทะด้วยได้ ถึงแม้มันจะมั่นใจว่าตัวเองสามารถหลบหนีจากครึ่งเก้าเซียนตำตะได้พ้นด้วยอาศัยเวทพลังเสริมท่าร่างแต่ให้มันปะทะกับอีกฝ่ายซึ่งหน้ามันรู้ดีแก่ใจว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้อีกฝ่ายอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้มันย่อมสำเนียกตัวเองดี หากข้าบอกเจ้าไป เจ้าจะไว้ชีวิตข้าหรือไม่ ถังซวนมองต้วนหลิงเทียนค่อยเอ่ยถามออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เจ้าคิดว่าตอนนี้เจ้ายังมีปัญญาต่อรองอะไรกับข้าได้งั้นเหรอ ได้ยินคำถังซวนลูกตาต้วนหลิงเทียนก็เผยประกายเยียบเย็นออกมาทันใดกระทั่งยังเยียบเย็นปานจะกลืนกินเลือดเนื้อผู้คน ทันใดนั้นถังซวนก็รู้สึกหนาวสถานปานมีไอเย็นแล่นว่าไปทั่วสรรพางกายราวกับร่วงตกลงบ่อน้ำแข็งก็ไม่ปาน หากแต่สุดท้ายแล้วมันก็เลือกที่จะยอมจำนน เรื่องที่ธิดาเทพคือเทพธิดากลับชาติมาเกิด เรื่องนี้มิใช่ความลับอันใดสำหรับระดับสูงของลัทธิบูชาไฟ เมื่อเผชิญกับสายตาไม่แยแสราวกับชีวิตของมันไร้ราคาข้างวดถังซวนได้แต่กล่าวออกมาช้าๆอย่างสิ้นหวังแต่ตัวข้ารู้ดีว่ามีเพียงไม่กี่คนที่เชื่อถือเรื่องนี้กระทั่งเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งหลายยังคิดว่าเรื่องที่ข้ากล่าวล้วนเป็นเรื่องเหลวไหล และเรื่องที่ธิดาเทพเป็นเทพธิดากลับชาติมาเกิดเป็นเพียงเรื่องที่ข้าเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเอง ถังซวนกล่าวถึงท้ายประโยคกก็หันไปกวาดตามองสื่อเฟิงหงอหวินชิงหัวและเหลิงอิงอันเป็นชนชั้นผู้พิทักษ์ ทั้งสี่ก็เงียบไปชั่วขณะ เพราะพวกมันก็เชื่อว่าเรื่องธิดาเทพเป็นเทพธิดากลับชาติมาเกิดนั้นเป็นเรื่องที่เจ้าลัทธิบูชาไฟอย่างถังซวนกล่าวแต่งขึ้นมาเองจริงๆนั่นเพราะในบันทึกประวัติศาสตร์ของลัทธิบูชาไฟไม่เคยมีเรื่องราวทำนองนี้ปรากฏมาก่อนเลยสักครั้ง คำพูดที่ว่าธิดาเทพก็คือเทพธิดากลับชาติมาเกิดนั้นเป็นถังซวนกล่าวออกคนเดียว เรื่องนี้ทำให้พวกมันอาจเชื่อได้ลงคอ ถึงแม้ข้าจะรู้ดีพวกมันมิได้เชื่อคำข้า แต่ตัวข้าก็มิเคยบังคับให้พวกมันเชื่อเพราะตัวข้ารู้ดีแก่ใจว่าธิดาเทพคือเทพธิดากลับชาติมาเกิดจริง ไม่นานสายตาถังซวนก็ค่อยๆเบนไปตกยังร่างเคอเอ๋อข้างกายต้วนหลิงเทียน ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบเสียงถังซวนยังคงดังสืบต่อในตอนนั้นมีชายผู้หนึ่งที่ไม่ได้มาจากระนาบโลกิยะของเราปรากฏตัวขึ้นปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าข้าด้วยพลังอำนาจจะดุจทวยเทพ เรียกได้ว่าพลังอำนาจของชายผู้นั้นร้ายกาจถึงขั้นสุดที่ข้าจะจินตนาการได้ถึง เพียงแค่ยกมือสะบัดออกไปส่งส่งหากแต่สามารถฉีกเปิดความว่างเปล่าได้ยาวนับพันมี กล่าวถึงจุดนี้ลูกตาของถังซวนก็หดหยีลงแววตายังฉายชัดถึงความประหวั่นพรั่นพรึงราวกับได้เห็นฉากดังกล่าวปรากฏขึ้นตรงหน้าอีกครั้ง เจ้าว่าอะไร และแทบจะเป็นเวลาเดียวกับที่ถังซวนกล่าวจบเสียงเฉินอี้หรูก็โพล่งดังออกมาทันทีเจ้ากล่าวว่าชายผู้นั้นอาศัยเพียงการลงมือส่งส่งกลับสามารถฉีกเปิดความว่างเปล่าได้กระทั่งรอยแยกมิติยังยาวกว่าพันมี เฉินอี้หรูชักสีหน้าเคร่งขรึมออกมาทันที เหตุผลที่ไฉนสีหน้ามันกลายเป็นจริงจังถึงขนาดนี้เพราะมันตระหนักได้ถึงความหมายของวาจาดังกล่าว เท่าที่มันทราบ กระทั่งตัวตนขอบเขตเซียนอมตะสเพนเก้าทันผู้เป็นตัวตนสูงสุดในระนาบโลกิยะแห่งนี้ ต่อให้ใช้พลังทั้งหมดลงมือทำลายออกอย่างดีก็ทำได้แค่ฉีกเปิดความว่างเปล่าให้ยาวได้แค่ราวๆร้อยมีเท่านั้น แต่ตอนนี้ถังซวนกลับบอกว่า ชายที่ไร้กาจดุจทวยเทพนั่นอาศัยการลงมือส่งส่งกลับฉีกเปิดความว่างเปล่าได้ยืดยาวนับพันมี จะไม่ให้อารมณ์ของมันพุ่งพล่านขึ้นมาได้อย่างไรไหว ฉีกเปิดความว่างเปล่าได้ยาวนับพันมี สีหน้าต้วนหลิงเทียนก็เคร่งขรึมจริงจังขึ้นมาทันทีหลังได้ยินคำนี้ของถังซวน ถึงแม้เขาเองจะยังไม่รู้ว่าตัวตนขอบเขตเซียนเอ็มตสพลเก้าทันลงมือเต็มกำลังจะฉีกเปิดความว่างเปล่าได้ยาวที่สุดเท่าไหร่ แต่ชายที่ถังซวนกล่าวว่าสามารถฉีกเปิดความว่างเปล่าได้ยาวนับพันหมี่นั้นสมควรไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาแน่นอน อย่างน้อยๆเขาก็พอตระหนักได้ว่าการฉีกเปิดความว่างให้มหึมาขนาดนั้นน่ากลัวว่าเซียนอมตะเสพลเก้าทันยังไม่อาจกระทำได้ ฉีกเปิดความว่างได้ยาวนับพันหมี่ณนั้นต้องทรงพลังถึงเพียงใด เท่าที่ข้ารู้มา มีเพียงตัวตนที่มีระดับพลังตั้งแต่เซียนอมตะเสพลสี่ทันขึ้นไปเท่านั้นที่มีพลังอำนาจฉีกเปิดความว่างเปล่าหากแต่ตัวตนขอบเขตเซียนอมตะสเพนสี่ทัน อย่างดีก็ฉีกเปิดความว่างได้ยาวราวๆชุนเดียวเท่านั้น ฉีกความว่างเปล่าได้นับพันหมี่นั่นเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนกัน ข้าเกรงว่าต่อให้ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในระนาบโลกิยะอย่างเซียนอมตะเสพลเก้าทันก็มิมีพลังอำนาจสูงถึงเพียงนั้น ขณะเดียวกันทางด้านคนของลัทธิบูชาไฟโดยเฉพาะผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็อดตื่นตระหนกไปไม่ได้ ชายผู้ไร้กาจดุจทวยเทพที่ท่านเจ้าลัทธิว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือ ไฉนข้ารู้สึกว่าเสมือนข้ากำลังฟังนิทานปรำปราอยู่เลยเล่า นี่มิใช่ว่าท่านเจ้าลัทธิกำลังคิดหลอกลวงผู้พิทักษ์หลิงเทียนอยู่หรอกนะ อาจเป็นได้ เหล่าศิษย์ของลัทธิบูชาไฟที่ยากจะยอมรับเรื่องนี้อดไม่ได้ที่จะกระซิบกระซาบคุยกัน ถึงแม้เสียงกระซิบของพวกมันจะแผ่วเบาแต่ถังซวนยังได้ยินชัดถนัดหูมันยังโมโหจนแทบกระอักเลือดออกมาใจอยากจะพุ่งไปตบศิษย์บัดซบเหล่านี้ให้ตัวแตกตายไปเสียให้หมด วันนี้ข้าถังซวนขอสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าเพื่อพิสูจน์ว่าวาจาของข้าล้วนเป็นความจริงหากข้ากล่าวเท็จขอให้อัตนีฟ้าพิฆาตร่างตายตก ด้วยมีคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้า นั่นก็หมายความว่าทุกถ้อยคำของถังซวนล้วนเป็นความจริง